โอเคต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยผมพบรายการ Dead in Gamer กับผมเดชนะผมวันนี้เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของ Re-kit 7 Star แล้วก็ปลดล็อก7 Star ของตัวของ Pain Tendo นะผมนะในส่วนของ ulti 7 ดาวตัวใหม่นะก็คือเป็น ulti การ์ด6ดาวที่อัพเป็น7 Star 7 ดาวนั่นเองแล้วก็ในส่วนของ skill ใหม่อีก2 skill นะครับผมนะตัวของนารูโตะเราได้รีวิวไปแล้วสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังของเราได้นะครับผมนะในช่องของเราโอเคเราจะไม่เป็นการรีรอเราจะเริ่มกันที่ ultimate ของเพนกันเลยนะผมนะซึ่งก็อยู่ในการคาดการณ์ของผมแต่ว่าก็ยังคาดพลาดไปนิดนึงคือตอนแรกผมก็คาดว่า ulti มันจะเป็นในส่วนของตอนที่มันสู้กับนารูโตะร่างเก้าหางนะผมคือแบบร่างคลุ้มคลั่งอะไรที่มันโผล่มา6หางละมั้งนะผมนะแต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นตอนที่ว่ามันใช้ชิบะคุเทนเซร่วมกับโคนันแทนนะผมโอเคช่างมันรายละเอียดยิบย่อยเราไม่ต้องอะไรมากครับผมนะตัว ulti อันนี้นะผมนะเลเวลที่1จะ recover HP CP เลเวลที่8ก็จะทำการ recover HP CP มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ตามนั้นนะครับผมนะเลเวลที่1นะผม cooldown 66 วิใช้ CP 400นะผมนะ critical 10% power 6,050 นะครับผมแล้วก็ติดมึนงง7วิพร้อมกับช็อตอีก6วินะผมนะเลเวลที่8นะครับผมอยู่ไหนเอ่ย cooldown 45 วิใช้ CP 330 นะผม critical 45% แล้วก็ power 2,000 ไอ้ 24,000 นะผมนะติดมึนงง9วิแล้วก็ช็อตอีก8วินะผมนะตัว skill ก็อย่างที่บอกไปว่าจะ recover HP and CP เดี๋ยวนะของนารูโตะผมได้เช็คเลเวลให้คุณผู้ชมดูป่ะ อ๋อผมลืมขออภัยด้วยกันนะฝากนิดนึงครับผมตัวนารูโตะมัน ถ้าเกิดโดนจะติดสถานะใบด้วยตัว ulti <laughs> โอเคมาตัวของเพนกันคือเราจะเปลี่ยนกันใหม่นิดนึงปกติผมจะรีวิวไปทีละ skill แล้วก็จะมารีวิว skill ทีหลัง ของเพนนะผมนะตัวของตัวรูปแบบเป็นแบบนี้นะผมนะ จะได้ buff กันสถานะนะผมพร้อมกับ Recover HP and CP 50% ของ HP เรานะครับผมนะเอ้ย 5% ของ HP ของเรานะครับผม ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดคุณ HP 8,000 แบบเมื่อกี้นะครับผมก็ มันจะ recover ปกติถ้า 10% จะอยู่ที่ 800 ใช่ไหมแต่ว่าพอมันเหลือแค่ 5% ก็อยู่ที่ 400 แบบเมื่อกี้นะผมนะ ต่อมา skill ที่1นะผมนะ skill แท่งไม่ใช่ดิอันนี้เป็น skill ตบพื้นนะครับผมนะก็ ตัวนี้ผมจะทำการ delete tab ออกไปนะครับผมนะ skill นี้เป็น skill ปลดกับดักนะครับผมตัวนี้ cooldown 5 วิใช้ CP 170 นะผมมันคิดที่เข้า 10% power 2,800 เนาะแล้วก็ติดสถานะใบ 11 วิลด เกาะ 11 วิแล้วก็ overtime 21 วินะครับผมนะค่อนข้างจะแรงเลยนะครับแล้วก็ในเลเวลที่8ผม cooldown 5 วิเท่าเดิมใช้ CP เหลือ 100 critical 45% power 11,830 นะผมนะ ติดใบ 15 วิ แล้วก็เพิ่มจาก11 เป็น 15 overtime จาก 21 เป็น 41 วิ แล้วก็ลดเกราะจาก 11 เป็น 15 วินะครับผมเนาะโอเค นี่คือสกิลปลดกับดักนะครับผม ตัวของปลดกับดักกับอันนี้เดี๋ยวผมใช้ ทีเดียวเลยนะ โอเค ต่อมาสกิลหนามทะลวงปัตตภีก็คือสกิลแท่งเหล็กดำของเฮียแกนะผมนะ สกิลนี้จะทำการแสดงตำแหน่งกับดักของตัวศัตรูแล้วก็จะ recover CP ด้วยเหรอ damage โอเค เดี๋ยวผมจะเช็คดูแล้วกันนะผมนะ ตัวของเลเวล1 cooldown 3วิ CP 140 Critical 10% Power 2,800 ติดช็อต 4.7 แล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ 9 วินะผมนะเลเวลที่ 8 cooldown 3วิเท่าเดิมใช้ CP เหลือ 70 นะผมนะ Critical 15% Power 11,830 แล้วก็ติดช็อต 6 วิลดเกราะไอ้ลดความเร็วเคลื่อนที่ 11 วิผมจาก 9 เป็น 11 นะ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คเริ่มที่สกิลปลดกับดักก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะ สกิลแรกก็เป็นสกิลปลดกับดักนะครับผมตัวที่โดนก็จะติดสถานะใบ้และลดเกราะนะผมนะ
今こそ裁きの時だ。
ระยะไม่ได้กว้างมากเท่าไหร่แต่ก็คือพอให้เราเดินได้นะผมนะ
裁きを下す。
มันไม่ได้กว้างเลยครับผม
裁きを下す。
คือต้องบอกว่าตัวของวงของมันเนี่ย ตัวแอนิเมชันอ่ะมันไม่ได้กว้าง แต่คือตัวของระยะในการปลดล็อกเนี่ย มันค่อนข้างกว้างนิดนึง ถ้าให้เทียบก็เท่ากับป้าเซนาเดะครับผม เอ้ย อาจจะแคบกว่า ป้าน่าจะกว้างกว่าหน่อยนึงนะผมนะ แต่ก็คือเกือบเท่ากับป้าซึนาเดะนะผม ตัวที่โดนก็จะติดใบ้พร้อมกับลดเกราะนะครับผม โอเค นะครับผม โอเค ต่อมาสกิลสุดท้ายนะผมนะ ตัวของสกิลแท่งเหล็ก ซึ่งตอนที่ผมทดสอบเนี่ย มันแสดงตำแหน่งกับดักอย่างเดียวนะผม แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามัน recover CP หรือเปล่านะผมนะเพราะว่าตัวของ
今こ そ裁きの時だ。
recover HP CP เนี่ยอยู่ที่ulti อยู่แล้วนะครับผมนะ เช็คดูนะผมนะ
もがくがいい。
โอเค recover CP เป็นจริงนะผมนะ ดูดีๆนะผมนะ
もがくがいい。
Recover นะครับผม เนี่ยบนหัวมันจะ recover เออ มันไม่ได้นี่หว่า
もがくがいい。
มีผลกับสิ่งของด้วยนะผม
もがくがいい。
แต่จะไม่เหมือนกับอิทาจิแล้วก็ในส่วนของตัวอื่นนะผมนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นพวกอิทาจิหรือว่า พวกใครว่าไม่รู้อะเอาง่ายคือพวกอิทาจิมันจะ recover CP กับพวกสิ่งของได้มากกว่าคน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพนเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะ recover CP กับคนได้มากกว่าสิ่งของนะครับผมอันนี้เป็นการคาดการณ์จากที่ดูจากที่เล่นมานะผมนะ ก็เหมือนเพนจะ recover เน้นที่ตัวของคนนะผมนะ เนี่ยจะแรงที่คน นางาโตะเหมือนกันนะผมนะ ตัวสกิลหนามของนางาโตะเนี่ยจะเน้น recover ที่คนไม่ใช่ในส่วนของสิ่งของแต่ส่วนของตัวเพนเนี่ยก็จะเป็นที่คนไม่ใช่สิ่งของเหมือนกัน แต่ ตัวของอิทาจิร่างสัมภเวสีนะผมที่เป็นโล่ยาตะเนี่ยเหมือนจะทำ damage กับพวกสิ่งของแล้ว recover ได้มากกว่าคนนะผมนะ ถ้าคนเนี่ยมันก็ recover เยอะก็จริงแต่ต้องอยู่ในจำนวนหมู่มากนะผมนะ แต่ว่าไอ้พวกนี้จะทำ damage แบบว่า recover จากสิ่งของเนี่ยได้ค่อนข้างจะเยอะกว่า กับอีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้ว่ามันตัวไหนนะที่มัน recover ได้เหมือนกันจาก skill เอ๊ไม่แน่ใจแฮะ ตัวไหนวะ ลืมไปแล้วครับผมว่าเกะหรือโตะ ช่างมันนะกันผมนะก็จบเพียงที่สำหรับการรีวิวเพนเทนโดมันมีเพียงแค่นี้จริงๆนะผมในส่วนของตัวละครก็ปลดล็อกเป็น 7 star นะผมนะหาก่อนอยู่ไหนฟ้า อยู่ในเอ่ยเพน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  เพนเพนจนถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่มี ulti เพนอะ ดูดิ ชีวิตผมมันน่าสงสารนะผมไม่มี ulti เพน โอเค ถ้า <coughs> ให้ผมจัดเซต combo skill นะผมนะ ดูจากรูปแบบที่เล่นก็ใช้เป็นในส่วนของ skill ชิบาคุเทนเซแล้วกันนะผมนะ ที่ว่าเป็น skill ดูดเข้ามานะผมไม่ใช่ผลักนะ ให้เอาเป็น skill ดูดเข้ามานะผมนะ แล้วก็ในส่วนของตัว skill 2ก็เป็นในส่วนของ skill หนามอันที่มัน re-kit มาพร้อมกับ skill ปลดกับดักนะผมนะ แค่นี้แล้วกัน เพราะว่าตัวของหนามถ้าเกิดสังเกตเมื่อกี้ผมบอกไปคือมันจะแสดงตำแหน่งของกับดักนะครับผมนะ โอเค จบแล้วสำหรับการรีวิวเพนเทนโดถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยหรือข้องใจ หรือว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผมขาดตกบกพร่องไปก็บอกไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน See you bye ค่อยๆตายผมจะไม่น่าครับ บ๊ายบาย